ก่อนการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ จะมีเทศกาลโหมโรงครับ ตีกองตึ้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 ง เอาข้อมูลออกมาโชว์ว่าจะพูดอย่างนั้น จะจะอภิปรายอย่างนี้รัฐบาลตายแน่รัฐบาลตายแน่อยู่ไม่ได้แน่นายกรัฐมนตรีต้องลาออก แม่มันไปใหญ่ครับ โหมโรงก่อนอภิปราย กระชอกออกรายตะกายฝัน หวังจะโค่นเดือนดับลับตะวัน ที่แท้ฝันกลางวัน สั่นสะท้าน การอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นเรื่องธรรมดา ในระบบรัฐสภา มีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลฝ่ายตรวจสอบ เป็นญัตติที่มีความรุนแรงถ้าเปรียบเทียบกับโทษทางอาญาก็คือโทษประหารชีวิต ไม่ต้องการให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารบริหารราชการแผ่นดิน ต่อไปเพราะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ว่ากันไปครับ ความเป็นจริง ฝ่ายค้านทุกทุกคณะละครับทุกชุด อยากเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลตั้งแต่วันแรกที่เขาทำหน้าที่เข้าทำหน้าที่ เป็นฝ่ายค้าน แต่ว่าระยะเวลา มันไม่เหมาะสมกับการ ที่จะกระทำเปิดอภิปราย คุณแพทองธารเข้ามารับตำแหน่งถัดจากคุณเศรษฐาทวีสิน ฝ่ายค้านก็มองตาปริบๆว่าโอ้ยังทำตั้งสติไม่ได้ว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นฝ่ายค้านวะ อยู่ดีๆจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อ้าว หลับฝันฝันว่าอยากจะเป็นนายกคนนั้นสิริกัญญาอยากจะเป็นรัฐมนตรีคลัง เอาไปเอามาหาเสียงจาก สมาชิกวุฒิสภามาสนับสนุนให้ตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้จึงตกสวรรค์ลงสู่นรก <laughs> ครับมีหลายเรื่องหลายราวเรื่องอุยกูเรื่องภาวะผู้นำ แล้วแต่จะมุมมองครับผมคิดว่า ภายใต้การนำของคุณแพทองธารชินวัตรในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ดีเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นคนที่มีอายุ สามสิบแปด สามสิบเก้า เรียกว่า Gen Y อยู่ท่ามกลางคนที่เป็นมีอายุรุ่นพ่อรุ่นลุง รุ่นอารุ่นน้า รุ่นเพื่อนเดียวกันรุ่นน้อง มีหลายรุ่นหลายอายุในช่วงอายุ ในการที่จะเป็นผู้นำครับผมคิดว่าลักษณะการที่สามารถดึงใจทุก คนทุกรุ่นทุกชนชั้นมาอยู่ในพรรคเดียวกันในรัฐบาลเดียวกันเพราะว่าเป็นความสามารถ ผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปถึงจะรู้นะครับว่าแพทองธารชินวัตรเป็นใคร ไม่ใช่ว่าฝ่ายค้านจะเก่งกาจไม่อยู่คนเดียว ฝ่ายค้านพรรคประชาชนเมียนมาเขาว่านะประชาชนอุยกูร์โอ้ถูกกล่าวหากันเยอะแยะครับที่แท้ฝันกลางวันสั่นสะท้านเพราะตัวเองก็มีคดีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองซึ่งจะผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ศาลจะพิจารณาสสมาชิกภาพของตนเองหรือไม่ขาสั่นนะครับอภิปรายไปด้วยขาสั่นไปด้วยแม่ผมก็อยากให้เห็นนะครับให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาในการตรวจสอบนะครับอย่ากระดีกระดาจนเกินไป <laughs> โหมโรงเวลาเปิดออกมาจริงไม่มีอะไรและมันจะอับอายขายหน้าประชาชนประชาชนต้องการให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง แก้ปัญหาของประเทศชาติไม่ใช่มาทะเลาะเบาะแว้งชวนวาทกรรมวาทศิลป์ด่าขัดแย้งกันทุกวันอย่างนี้มันไม่เป็นผลดีต่อการพัฒนาประเทศของเราครับผม